ากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งผลงานสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมดีๆนะคะที่ได้รับรางวัลกลับสู่ประเทศไทยนั่นเองค่ะทีนี้ไปพูดคุยสำหรับผลงานถัดไปกันบ้างนะคะกับทางคุณวรัญชพรบุญนนท์แต้ค่ะกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะเรามีผลงานเรื่องของโปรแกรมที่ช่วยตัดสินใจวิเคราะห์การใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อประเมินความคุ้มค่าในการติดตั้ง Solar Rooftop และ Battery Energy Storage System นั่นเองค่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเราถึงคิดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นี้ออกมาเกิดต้นเริ่มต้นจากอะไรค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อนำฉายสไลด์นะคะ ก็ขอไปที่สไลด์แรกเลยค่ะ ค่ะ จริงๆที่มาที่ไปของโครงการนี้ค่ะ เริ่มต้นมาจากเอ่อนโยบายทางภาครัฐค่ะ ที่ต่อไปเนี่ยประเทศไทยจะมุ่งเข้าสู่ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ นะคะ ซึ่งเอ่อการที่จะเข้าสู่ Net Zero ได้เนี่ยก็ประมาณปี สองพันสามสิบเจ็ด อะค่ะ เอ่อประเทศไทยจะเริ่มนำพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนเข้ามาในระบบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะสะท้อนถึงเรื่องของความความเสี่ยงในเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าพลังงานสะอาดในปัจจุบันนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงอาทิตย์หรือลมอะค่ะเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนแล้วแต่ขึ้น พึ่งต้องพึ่งพิงสภาพแวดล้อมหมายถึงว่าธรรมชาติ ต้องพึ่งพิงแสงแดดต้องพึ่งพิงลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเอ่อขอไปที่สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ก็เพื่อที่จะรักษาเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานในภาพรวมอะค่ะ ให้ประเทศไทยแบบว่าไม่มีไฟตกไฟดับในภาพใหญ่ในภาพกว้าง ก็เลยทำให้เกิดเอ่อวิสัยทัศน์ใหม่ขึ้นมาในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ในเรื่องของเอ่อ innovative solution ก็คือนำพลังงานไฟฟ้าเข้ามาใช้เพิ่มเติมนะคะค่ะ ขอไปที่หน้าต่อไปเลยค่ะค่ะ ซึ่งก็ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอะค่ะ จากเดิมที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบก่อสร้างเอ่อเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าอยู่แล้วอะค่ะ ก็เริ่มมีการให้บริการในการให้คำแนะนำออกแบบติดตั้งเรื่องของโซล่ากับผู้ใช้ไฟขนาดใหญ่ค่ะ โดยใช้ร่วมกับระบบบริหารจัดการพลังงานของกฟผ.ค่ะ ขอไปที่หน้าต่อไปค่ะ ค่ะ ก็โดยที่ในการที่เราจะเข้ามาให้คำแนะนำเอ่อผู้ใช้ไฟขนาดใหญ่หรือขนาดกลางนะคะ ในการติดตั้งโซล่าค่ะ เราก็ต้องมีการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้ไฟก่อนค่ะ ซึ่งจากเดิมอะค่ะในการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้ไฟอะเราก็ต้องใช้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะละเอียด ก็คือเป็นข้อมูลไลฟ์สิบห้านาทีค่ะ แล้วก็เป็นเวลาทั้งหมด หนึ่ง ปี ก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณ สามหมื่น กว่าแถว สามหมื่น กว่า record ที่เราต้องมาวิเคราะห์กันค่ะ เอามาวิเคราะห์แล้วก็ต้องเอาข้อมูลนั้นน่ะพฤติกรรมการใช้ไฟมา map กับเอ่อช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก เพื่อจะดูว่า เราควรเอ่อผู้ใช้ไฟควรจะติดตั้งโซล่ามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าปัจจุบันอ่ะถ้าเกิดติดตั้งโซล่ามากเกินไปอ่ะไฟที่เหลือค่ะก็ไม่สามารถขายได้ มันก็คือเหลือทิ้งค่ะ ดังนั้นอ่ะแล้วผู้ใช้ไฟจะต้องลงทุนติดตั้งโซล่าอีกเนี่ยก็ เอ่อแล้วทำยังไงเอ่อผู้ผู้ติดตั้งโซล่าเนี่ยจะสามารถ คุ้มทุนคุ้มค่าในการลงทุนนะคะ ก็เป็นที่มาที่ว่าทางทีมก็ต้องเหมือนช่วยกันทำระบบพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเพื่อออกแบบขนาดติดตั้งที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะก็ซึ่งโดยปัจจุบันนะคะก็ระบบที่ที่ทำกันนะคะก็ทำในรูปแบบของเอ่อเป็นเว็บไซต์เป็น web-based ที่ใช้งานง่ายก็มีทั้งมิติในเรื่องของต้นเอ่อสามารถใส่พฤติกรรมการใช้ไฟของผู้ใช้ไฟเข้าไปที่ที่ได้มาจากเอ่อกฟภหรือกฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอ่อรวมถึงเรื่องของต้นทุนที่ถ้าเกิดผู้ใช้ไฟที่ต้องการจะติดตั้งโซล่าขนาดใหญ่อะค่ะได้ต้นทุนการติดตั้งมาเท่าไหร่ก็ระบบอะก็จะช่วยประเมินให้เลยว่าไฟจากโซล่าจะผลิตได้เท่าไหร่จะช่วยประหยัดค่าไฟลงไปเท่าไหร่เป็นพลังงานสะอาดเอ่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่แล้วก็จะคืนทุนภายในกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหคำนวณให้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มที่จริงๆตัวตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ run บนเว็บไซต์ค่ะ
อ๋อซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้บริโภคหรือว่าทั่วๆไปสามารถเข้าไปใช้งานได้เลยใช่ไหมคะ
ก็เอ่อสามารถเข้ามาติดต่อที่ที่กฟผค่ะที่ที่ทางทีมอะค่ะที่รับติดตั้งเรื่องของธุรกิจโซลูชันพลังงานไฟฟ้าก็ถ้าสนใจก็ไปที่ที่บูธได้ค่ะที่บูธข้างหน้าค่ะก็สามารถ
ที่บูธเรา ข้างหน้า
add ไลน์มาได้ค่ะก็ทางทางทีมก็จะช่วยประเมินให้
ค่ะ
ว่าควรจะติดโซล่าเท่าไหร่
ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสามารถเข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะตัวนี้เนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยมีแผนที่อยากจะต่อยอดสำหรับผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นี้อย่างไรบ้างไหมคะ
ก็เนื่องจากปัจจุบันนะคะระบบเนี้ยเป็นระบบหลังบ้านที่ทางทีมเอามาใช้ประเมินให้กับเอ่อผู้ใช้ไฟโดยปัจจุบันถ้าทางที่ที่ดูแลอยู่นะคะก็จะเป็นเรื่องของสถานศึกษาค่ะก็เอามาช่วยประเมินให้ไปหลายโรงเรียนแล้วแล้วก็แผนสำหรับต่อยอดในปีต่อไปก็คือก็จะนำระบบเนี้ยมาเพิ่มเอ่อประเมินให้กับผู้ใช้ไฟมากขึ้นแล้วก็ให้มันรองรับเอ่อในหลายๆทั้งกฟภและปัจจุบันตอนนี้อาจจะรองรับในส่วนของกฟภอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะทำให้รองรับในส่วนของกฟนด้วยค่ะก็จะประเมินให้กับสถานศึกษามากขึ้นหรือกลุ่มอื่นๆผู้ใช้ไฟขนาดใหญ่กลุ่มอื่นแล้วก็จะได้ช่วยในการลดเรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคงของพลังงานไฟฟ้าในภาพรวมของประเทศไทย
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองความคิดเห็นนะคะที่อยากจะนำไปต่อยอดให้ใช้จริงๆก็คือสามารถนำมาใช้งานได้จริงแล้วก็จะให้ในเรื่องของต้องบอกว่าผลกระทบในวงกว้างที่ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าก็จะถูกนำไปใช้กับองค์กรใหญ่ๆหรือว่าภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนที่ไปเวทีที่ฮ่องกงเนี่ยแล้วเราได้รับรางวัลเนี่ยได้ประสบการณ์ยังไงบ้างกับเวทีตรงนี้คะ
ค่ะก็เอ่อจากการที่ได้ไปในเวทีฮ่องกงนะคะก็ไปเดินดูในเรื่องของเอ่อบูธต่างๆที่เขาเอามาจัดนำเสนอค่ะแล้วก็ได้ไปฟังเอ่อการบรรยายจริงๆมันจะมี session การบรรยายด้วยก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่ว่า session การบรรยายอะค่ะก็ได้เห็นเทคโนโลยีคือผู้บรรยายอะพูดเป็นภาษาจีน แล้วเขาก็จะมีแอปซึ่ง auto translate ให้แบบ real time อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นล่ามแปลพร้อมโดยที่ real time
Auto เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็คือน่าจะทำให้การสื่อสารนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าผู้คนต่างๆได้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องเอามานำมาปรับมาใช้กับบ้านเราด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะในส่วนของการที่เราเข้าร่วมการประกวดการแข่งขันที่ฮ่องกงแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาในครั้งนี้ค่ะ ทีนี้มีอะไรอยากจะพูดทิ้งท้ายหรือว่าอยากจะฝากให้กับพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าหลายๆท่านที่กำลังรับชมไหมคะเชิญได้เลยค่ะ
ก็เอ่อถ้าในส่วนของการพูดทิ้งท้ายค่ะก็เอ่อฝากไว้สำหรับท่านที่ เอ่อมีความสนใจอยากจะเป็นนักประดิษฐ์แล้วกันค่ะค่ะก็จริงๆแล้วก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าการที่ที่มาของการจะเกิดระบบนี้ขึ้นมาได้ค่ะมันส่วนหนึ่งก็เกิดจากการ เอ่อขาดแคลนอะไรบางอย่าง ค่ะการที่จะเกิดสิ่งประดิษฐ์ได้บางทีมันเกิดจากการขาดแคลนถ้าเกิดเรามองว่าการขาดแคลนนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อตอบ แก้ปัญหาค่ะค่ะมันก็ทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาดังนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าทุกท่านที่รับชมหรือรับฟังอยู่ค่ะกำลังประสบปัญหาอะไรบางอย่างก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นปัญหาหรือถอดใจลองหาทางออกลองหาทางแก้ไขสักนิดนึงทีละนิดทีละหน่อยมันก็จะเกิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเหมือนเปลี่ยนอารมณ์เหมือนเปลี่ยน mindset ใช่ไหมคะ
ใช่
มองว่าเป็นปัญหามองย้อนกลับมาว่าเอ๊ะเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร
ใช่
นะคะบางทีเนี่ยอาจจะเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างที่วันนี้ทาง อี แกด เองเนี่ยนะคะก็มีสิ่งประดิษฐ์ในเรื่องของพลังงานตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะได้นำมาช่วยในเรื่องของภาวะโลกร้อนทั้งช่วยประเทศไทยด้วยแล้วก็ช่วยโลกเราด้วยก็ถือได้ว่าเป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่ตอบโจทย์ณปัจจุบันเพราะว่าเกิดขึ้นเพราะว่านำมาก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากเรื่องของจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็น pain point นำมาแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะนะคะแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งท่านด้านบนเวทีตรงนี้ค่ะก็ต้องถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานสิ่งประดิษฐ์นะคะของนะคะในส่วนของต้องบอกว่าอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตให้แนะนำตัวอีกรอบได้ไหมคะว่าวันนี้ชื่ออะไรจากสถาบันไหนเชิญเลยค่ะ
ครับ ผมก็ยานวรสศรีจันทร์นะครับ เป็นที่ปรึกษาทีม อ่านักประดิษฐ์จากวิทยาลัยพาณิชยการบางนาครับผม ในชื่อผลงานอ่าสบู่ฟองฟู่จากสารสกัดใบชะพลูครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงจุดเริ่มต้นเราถึงเลือกทำสิ่งประดิษฐ์นี้ออกมาแล้วทำไมจะต้องเป็นใบชะพูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมอ่าจุดเริ่มต้นนะครับ ก่อนอื่นฟิวขอย้อนไปในส่วนของผลงานนะครับ ผลงานนี้เป็นของน้องๆชาวอาชีวศึกษา เป็นของนักนักศึกษาที่วิทยาลัยทีนี้ อ่าในส่วนของภาคอาชีวศึกษาเนี่ยจะมีนโยบายที่ส่งเสริมคือให้นักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมการประกวดในเวทีสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่มาก่อน เป็นเวทีที่น้องๆจะต้องไป อ่าแชร์ความรู้ แล้วก็ส สัมผัสประสบการณ์ในการประกวดจากเวทีนี้ก่อนก็คือเป็นเวทีที่น้องๆจะต้องคิดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อ อ่านำไปแก้ไขปัญหาในสาขาวิชาชีพที่ตนเองศึกษาอยู่ของน้องๆ อ่าสายอาชีพนะครับ เพราะว่าในส่วนของเวทีสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ก็จะมีแบ่งประเภทออกไปทั้งประเภทเกษตร อ่าประเภทปัญญาประดิษฐ์ ประเภทอาหาร หรือประเภทเชิงพาณิชย์ ประเภท healthcare นะครับ อ่าก็จะตรงสายกับ อ่าที่น้องๆได้ศึกษาในสายอาชีพของตัวเองว่าตัวเองถนัดในด้านไหน และตัวเองจะนำไปแก้ไขปัญหานั้นๆนะครับผม กลับมาในส่วนของ อ่าสบู่ฟองฟู่สารสกัดจากใบชะพลูทีนี้ ในวิทยาลัยพาณิชยการบางนาของเราครับ มีพืชประจำวิทยาลัย อ่าประจำสวนพฤกษศาสตร์ก็คือใบชะพลู เพราะว่ามันขึ้นเป็นจำนวนมาก มันขึ้นโดยธรรมชาติ เพราะว่าวิทยาลัยมีความชื้นนะครับ น้องๆก็ได้เล็งเห็นนะครับว่ามันมีเป็นของดีในบ้านตนเองอยู่แล้ว ก็ อ่ามาปรึกษาว่าจะทำผลิตภัณฑ์อะไรดี น้องๆก็เลยคิดว่าเป็น bath bomb คำว่า bath bomb ในที่นี้มันเป็นสบู่ฟองฟู่ที่สากลให้ความยอมรับ หรือว่าชาวต่างชาติให้ความสนับสนุนตรงนี้เป็นยอดนิยมของชาวต่างชาติ ก็เลยจัดทำเป็นส่วนของสบู่ฟองฟู่สารสกัดจากใบชะพลู เพราะว่าที่ศึกษาตามกระบวนการวิจัยก็คือใบชะพลูมีสารยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในการอาบน้ำนั่นเองครับผม
แล้วไปเวทีตรงนี้เนี่ยขายได้เลยไหมคะ
ขายได้ครับ น้องๆบอกขายได้ แล้วก็ชาวต่างชาติให้ได้รับความนิยมครับผม ทีนี้เราแบ่งออกเป็นสี่กลิ่นสี่กรุ๊ปเลือดตามกรุ๊ปเลือดด้วยครับผม
โอ
เพราะว่า
้
น้องๆมี อ่าขั้นกระบวนการวิจัยว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดกลิ่นไหนตอบสนองต่อกลิ่นอะไรกับกรุ๊ปเลือดนั้นๆครับผม ตามประสาทสัมผัสที่น้องๆได้ศึกษาครับผม
ค่ะ แล้วถ้าอย่างกรุ๊ป บี อย่างพี่จูเนียร์ล่ะคะต้องใช้เป็นกลิ่นไหนดีคะ
กรุ๊ป บี เป็นกลิ่นชาเขียวครับผม
อืมทำไมต้องเป็นชาเขียวนะคะ
เพราะว่า อ่าชาเขียวเนี่ยจะให้ความผ่อนคลายกับประสาทสัมผัสของเลือดกรุ๊ป บี เป็นอย่างมากครับ
คือที่ที่ดื่มอยู่นี่อาจจะไม่ช่วยไม่พอใช่ไหมคะต้อง <laughs> ต้องเติมจากการอาบน้ำไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม พอได้สูดกลิ่นนะครับผม มันก็จะปลดปล่อยคลายผ่อนคลายทั้งหมดเลยครับผม
โอ้โหแล้วด้านนี้กรุ๊ปอะไรนะคะ กรุ๊ป บี เหมือนกันงั้นเราอาจจะต้องออเดอร์จากน้องนะคะขอเป็นแบบกลิ่นชาเขียวสองสองกลิ่นนะคะแล้วท่านอีกอย่างกลิ่น
กรุ๊ปบีเหมือนกันค่ะ
โอ้โหกรุ๊ป บี เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น
กรุ๊ปบีขายดีนะ
ฐานะนักประดิษฐ์ดิฉันก็เป็นกรุ๊ปบีเหมือนกันหมดเลย
กรุ๊ป บี ไหมคะ
กรุ๊ป โอ ครับ
อ๋อกรุ๊ป โอ อย่างกรุ๊ป โอ นี่ต้องเป็นกลิ่นอะไรคะ
กรุ๊ป โอ ต้องเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ครับผม
เปปเปอร์มินต์แล้วกรุ๊ปกรุ๊ปแหมถามมาสองกลุ่มละถ้าไม่ถามอีกสองกลุ่มหลายๆท่านน่าจะเคืองนะคะกรุ๊ปกรุ๊ป เอ ค่ะ
กรุ๊ป เอ เป็นกลิ่นทับทิมครับ
กลิ่นทับท
แล้วก็สุดท้ายกรุ๊ป
ิ ม
เอ บี เป็นกลิ่นมะนาวครับผม
อ่าไม่มีกลิ่นแปลกนอกจากนี้แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยัง ยังไม่มีนะทีนี้เนี่ยครั้งแรกไหมคะสำหรับการเข้าร่วมเวทีระดับนานาชาติ
เป็นครั้งที่สองของวิทยาลัยพาณิชยการบางนาครับผม
โอ้ โหเก่งมาก
ครั้งที่ผ่านมาก็คือได้เดินทางไปที่เวที จี ไอ พี เวทีไต้หวันนะครับผมก็น้องๆก็ไปสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกมาก่อนนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้นำมา อ่าทำการบ้านเพิ่มเติม แล้วก็ปรับปรุงในการกระบวนการวิจัยครับผม ได้ไปศึกษาจากกระบวนการวิจัยของชาวต่างชาติว่าเขามีแนวความคิดในการทำงานวิจัยอย่างไรบ้างครับผม น้องๆก็นำมาปรับใช้ทั้งในส่วนของวิ- รายวิชาโครงงานวิชาชีพ เพราะว่าในหลักสูตรของอาชีวศึกษาเนี่ยเราจะเน้นย้ำที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนวัตกรนั่นเองครับผม น้องๆก็นำมาปรับใช้ทั้งในรายวิชาในสาขาวิชาชีพของตนเองด้วยครับ
ก็พูดง่ายๆเลยเรามีประสบการณ์อยู่แล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเวทีก่อนหน้านะคะนำมาพัฒนาเวทีต่อไปทำให้ได้คว้ารางวัลกลับประเทศไทยค่ะทีนี้มีอะไรอยากจะพูดทิ้งท้ายหรือว่าอยากจะพูดถึงหลายๆท่านที่กำลังรับชมแล้วก็รับฟังไหมคะเกี่ยวกับในเรื่องของมุมมองอนาคตของนวัตกรรมไทยบนเวทีโลกค่ะ
ก็สุดท้ายนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับที่ได้เล็งเห็นศักยภาพน้องๆชาวอาชีวศึกษานะครับผมแล้วก็วิทยาลัยพาณิชยการบางนาก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็พร้อมเป็นต้นแบบแนวทางให้กับน้องๆนวัตกรนะครับที่จะก้าวไปสู่ในการเป็นนักวิจัยในระดับนานาชาติครับผมก็ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
ค่ะเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาพูดคุยทักทายด้านบนเวทีแห่งนี้แล้วก็ได้นำทั้งในเรื่องของไอเดียนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ดีๆค่ะมาแชร์ลิงก์ให้กับพวกเราทุกคนได้รับชมกันแล้วก็รวมไปจนถึงนะคะว่าโอกาสหน้าเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของผลงานสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมดีๆแบบนี้ออกมานะคะเพื่อที่เราจะนำไปพัฒนาทั้งประเทศแล้วก็รวมไปถึงต่อยอดได้อนาคตวันนี้ขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะคะและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นทางแขกผู้มีเกียรติค่ะแล้วก็รวมไปจนถึงท่านสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติมา